ดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับวันนี้จะรีวิวการใส่หุ้มเบาะแบบสวม NISSN Note นะครับนี่ NISSN Note ตัวนี้ปี
2014 15
2014 15 16 17 18 ประมาณนี้นะครับ มาทำหุ้มเบาะนะครับทำหุ้มเบาะแบบสวมนะ นี่เราเตรียมไว้หุ้มเบาะแบบสวม เดี๋ยวจะทำวิธีการใส่นะครับ ว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะหรือว่าสั่งงานของทางร้านไปนะครับ วิธีการใส่หุ้มเบาะเป็นยังไงนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ไม่ต้องใช้อะไรมากเลย ใช้แค่คัตเตอร์เลือกกรรไกรอันเดียวแค่นั้นเองนะครับ งานเราออกแบบมาเนี่ยนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับ ถอดหัวหมอนนี่หัวหมอนเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดนี่นะฮะตัวล็อกตัวนี้ออก แล้วเราจะทำการใส่หัวหมอนก่อนเลยสิ่งแรกนะครับนี่หัวหมอนนะฮะวิธีการใส่หัวหมอนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วิธีการใส่คืออย่างนี้หนึ่งเราดูด้านข้างก่อนนะฮะดูทรงด้านข้างนะครับเนี่ยให้เป็นทรงแบบนี้นะฮะส่วนนี้นะครับ ให้ดู curve ของมันให้ตรงกันนะครับ curve ก็คือส่วนอย่างนี้นะฮะอยู่แนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ใส่นะฮะ ของแต่ละคันหลักใส่เหมือนกันนะครับ หมอนหลังก็มี3ใบนะฮะหมอนหน้าก็2ใบนะครับ มันจะเข้าส่วนหมดเลยนะครับ บีบขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นบีบอย่างนี้นี่นะครับนี่แล้วก็บีบเข้าไปใช้หัวแม่โป้งกดลงไปนะครับ อย่างนี้ ก็ค่อยข้างไปละนิดละนิดนะครับ แล้วว่าก็ไม่ต้อง ใช้นั่นเยอะนะฮะเดี๋ยวมันก็จะขาดได้ นะเอาพอประมาณแล้วนิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆทำลงไปนะครับ หุ้มเบาะงานแบบสวมนะฮะสวมแต่อย่างเงี้ยนะพอสวมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นงานอย่างโน้นที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับนี่คือเวลาสวมเสร็จแล้วงานจะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ติดตุ๊กแกก็เกาะกันอย่างนี้เลย เนี่ยครับค่อยๆใส่กันเป็นอย่างนี้นะฮะ ทั้งหน้าและก็ทั้งหลังนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่หุ้มเบาะข้าง สวมตัวหน้านะฮะก็เราก็เตรียมงานก่อนนะก็แยกเป็น2ส่วนนะครับ มีส่วนซ้ายส่วนขวานะครับ แล้วก็จุดสังเกตนะครับ ก็คือตรงที่มีโลโก้ของเราจะอยู่ด้านคนขับนะครับ แล้วก็จะแยกงานออกมานะฮะใช้ตีนตุ๊กแกประกบกันตัวพิง แล้วก็ตัวนั่งก็จะมี เชือกแล้วก็เป็นพวก ตีนตุ๊กแกเกาะนะครับ หรือว่า elastic เนี่ยนะครับนะเราแยกส่วนออกมานะครับ ส่วนซ้ายส่วนขวานะฮะแยกกันนะครับ ส่วนนั่งให้ดูจากนี้นะครับ มุมแต่ละคันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันให้ดูว่าตัวเนี่ยเรามาทาบงานดูก่อนนะครับ ถ้าท่านอยู่เนี่ยว่ามันเป็นตัวซ้ายหรือว่าเป็นตัวขวานะครับ สิ่งแรกถอดหัวหมอนใส่แล้วก็ปลดนะครับ เดี๋ยวปลดให้ดูนะฮะต้องปลดตัวนี้ออกมาก่อนนะก็ก่อนที่จะสวมมันจะมีใต้ล่างนี่นะอันนี้ถ่ายมองไม่เห็นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นยางยืดไปแน่นอยู่นี่เห็นนะฮะปลดตัวนี้ออกพอปลดตัวนี้ออกก็จะทำการใส่ตัวนั่งก่อน นะครับ ตัวนั่งเนี่ยนะครับ วิธีการใส่ตัวนั่งนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู คือเราใช้ นี่กดลงไปอย่างนี้แล้วก็เชือกนะครับมือสอดลงไปอย่างนี้ครับ ตัวนั่งสอดไปอย่างนี้นะครับ นี่ ครับค่อยๆใส่ใจเย็นๆนะครับนี่ นะครับต้องกดไปอย่างนี้ แล้วข้างนี้ก็ปิดตรงอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับสำคัญคือเชือกนี่นะฮะเชือกสอดอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวกดไปอย่างนี้ปุ๊บสอดเชือกลงไป สอดลงไปปุ๊บเนี่ยปลายเชือกเนี่ยเราอย่าให้ลงไปค่อมรางนะครับถ้าไปค่อมรางเราสไลด์เบาะไม่ได้ให้อยู่ด้านบนนะครับเนี่ยเชือกเราหย่อนไปอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะเชือกมาอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็จัดความเป็นระเบียบลง นะฮะจัดระเบียบซ้ายขวานะครับจัดให้เข้ารูปอะครับให้เป็นมุม curve ให้เข้าด้วยเป็นส่วนด้วยกันนี่ นะฮะ นะครับ สอดเชือกไปรอฝั่งโน้นก็เชือกอ้อมไปนะแล้วจัดให้เป็นระเบียบนะครับจัดระเบียบแล้วก็ดึงนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ดึง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ดึงมาอย่างนี้ นะครับเชือกมาอ้อมมาอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ผูกเป็นบ่วงอย่างนี้ นะฮะเห็นไหมฮะผูกไว้เป็นบ่วงเพื่อที่จะดึง นะอีกที่หนึ่งนะครับอีกเชือกหนึ่งเอามาอีกฝั่งมาข้อสำคัญคือให้อยู่บนรางนะครับให้อยู่บนรางแล้วลูดลงมาแล้วก็ร้อย นะร้อยเชือกนะดึงพอประมาณและผูกเป็นเงื่อนกระตุกไว้ ดึงมาประมาณนะครับไม่จำเป็นต้อง แน่นโป๊ะนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องให้หย่อนนะครับ แล้วก็จัดระเบียบดึงมาอย่างนี้กดลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวฝั่งโน้นนะฮะลิ้นนะครับลิ้นที่ว่าเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ใส่ลงมาดึงมาประกบด้วยกันนี่เห็นไหมฮะดึงมาจากตัวเบาะ ประกบด้วยกัน นี่อย่างนี้ นี่ครับ หลักการของทางร้านเราออกแบบไว้นะครับก็ใกล้เคียงกันเกือบทุกรุ่นนะครับวิธีการก็คือจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ ไม่ยากนะครับนี่เสร็จแล้วตัวนั่งนะครับสำคัญคือจัดระเบียบให้มันสวยงามนะครับเนี่ย ให้ดูนะครับ ใส่เสร็จแล้วนี่ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ง่ายๆเลยเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ มุมองศาเนี่ยเราออกแบบมาเนี่ยเราตัดเย็บมาตรงรุ่นแล้วเดี๋ยวเราจะทำการสวมตัวนี้ นะครับ สวมตัวนี้ วิธีการก็คือ นะครับสวมลงไป นี่ครับ และตรงที่เราปลดเชือกมาเนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ อันหลังเดี๋ยวก็เอาหมอนไปใส่รอได้เลยนะครับ น้องอีกคนด้วยจะได้เร็วขึ้นนะครับนี่เสร็จอย่างนี้ ปุ๊บนะฮะ สวมลงไปค่อยๆสวมลงไปข้างละนิดข้างละหน่อยอย่างนี้นะครับลงไปแล้วก็ค่อยๆรีดลงไปนะครับจัดให้เป็นระเบียบแล้วทุกอย่างก็จะลงตัวหมด นะครับ แล้วก็กดท่านี้ นะครับสอดลงไปปุ๊บนี่นะฮะดึงเข้าไปนี่กดลงมาอย่างนี้ พอกดไปปุ๊บพับเบาะไปข้างหลังแล้วก็ดึงเข้ามา อย่างนี้ ตรงนี้ต้องใช้แรงหน่อยนะครับนี่แนะนำเป็นผู้ชายติดเนี่ยเพราะว่าต้องใช้แรงช่วงดึงตรงนี้ครับเราต้องใช้แรงดึง นะครับเพราะว่าเราต้องดึงและจัดระเบียบถ้ามันก็จะไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะให้ลงล็อกของมันนะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ มุมองศาเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดึงใช้แรงดึงลงไปเนี่ยดึงใช้แรงดึงนี้นะครับ อย่าจับตรงนี้ดึงนะครับถ้าจับตรงนี้ดึงก็จะขาดได้ให้ดึงจากข้างล่างมาก่อน นะฮะแล้วก็เอาตรงกลางเนี่ยกดลงไปปึ๊บ นะแล้วก็ไล่ซ้ายไล่ขวานะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นะฮะไล่ ซ้ายหรือขวา นี่ครับ เห็นไหมฮะทุกอย่างก็จะลงละเรากำลังไล่ดูตะเข็บนะ ไล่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 ดาวนะครับรีดลงไปนะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะทำการเจาะหัวหมอนนะครับหลังจากเสร็จแล้ว ไม่ยากเลยฮะเห็นไหมฮะนี่แต่ถ้าทำเองก็ ต้องเป็นช่างนิดนึงแต่เจาะหัวหมอนมันก็ไม่ยากสิ่งแรกเราทำก่อนเลยก็เอามือลูบเนี่ยแล้วเราต้องเจอหัวหมอนนี่หัวหมอนเป็นพลาสติกอย่างนี้เวลาการเจาะนะครับเราก็ต้องหารูก่อนพอเจอรูตัวนี้นะฮะเราก็ไม่ต้องเจาะใหญ่นะครับเจาะรูเล็กนิดเดียวนะครับดูว่าเฉพาะตรงรูกลมๆที่เหล็กสอดแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ต้องให้ใหญ่นะครับ ถ้า รูใหญ่มันเดี๋ยวมัน เวลาเราใส่ก็ต้องการซ่อนไปข้างในนะครับซ้ายกับขวา นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดลงใช้วิธีการกดลงนี่เห็นไหมฮะกดอย่างนี้นี่ลงไปซ่อนอยู่ข้างในเลยครับเนี่ยกดลงไปอย่างนี้ซ่อนอยู่ข้างในเสร็จแล้วเราก็เอาหัวหมอนมาใส่ได้เลย นะฮะนี่ นะครับ นะหัวหมอนก็ใส่ลงไป ก็เหมือนกับตอนที่ถอดอะครับเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่คือใส่เบาะข้างหน้าครับรถ NISSN Note แล้วตรงเบาะหลังนี่แล้วเบาะหลังวิธีการถอดคืออย่างนี้นะ เรา เบาะหลังมีสองส่วนส่วนบนกับส่วนล่างนะส่วนบนเราก็ต้องถอดหัวหมอนออกก็เตรียมที่จะไปใส่อันนี้เราถอดไปแล้วนะครับเราก็จะมีตัวพิงและก็ตัวนั่งนะครับถอดตัวนั่งถอดยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือดึงขึ้นมาเฉยๆนะครับต้องใช้แรงกึบมากึบเลยนะครับดึงขึ้นต้องใช้แรงนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้ครับเอามือนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ตัวล็อกข้างบนแล้วก็ล็อกตัวล่างนะครับเวลาเราใส่เนี่ยเดือยตัวนี้นะครับต้องตรงกับตัวนี้เวลาดึงต้องใช้แรงตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับนะฮะแล้วดึงออกไปใส่ข้างนอกนะครับ ปลดเข็มขัดนิรภัยออกดึงออกไปแล้วก็ใส่นะครับ อย่าไปใส่ข้างนอกนะฮะอันนี้ นะตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้นะครับนะ วิธีการใส่ตัวนอก นะตัวนั่งก็จะทำการสวมอย่างนี้ นะครับสวมลงไปเนี่ยอย่างนี้ นะครับง่ายๆนะครับตรงนี้นะ ข้างหลังนี่เป็นยางยืดแค่นั้นเองนะครับเป็นยางยืด นี่นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จัดให้มันเป็นระเบียบ พลิกลงมานะครับ ความลงมาปุ๊บแล้วก็ผูกด้วยกัน ตึ๊บนี่นะฮะ นะเรามีตะขอให้นะหรือจะผูกด้วยกันก็แล้วแต่นะครับเราก็ใช้ตะขอที่ทางร้านมีไปให้เนี่ยนะครับนะแล้วก็ ล็อกได้เลยนะครับ จัดให้เป็นระเบียบ นี่อย่างนี้นะครับ ช่วยกันแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับนี่อย่างนี้ นะสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือนะสำคัญที่สุดอ่ะคือด้านหน้านี่นะครับว่า เวลาเราใส่มันต้องให้มุมได้ร่องนี้ถูกนะครับแล้วก็ลงมาด้วยกันเนี่ยครับไม่ยากนะครับตัวนี้นะเสร็จแล้วตัวพิง นะครับนี่ นะก็แค่ไปห่อ นะครับ ไปห่ออย่างนี้นี่นะครับแยกเป็นตัวส่วนตัวบนตัวล่างนะครับ เนี่ยนะอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังนิดนึงนะ ก็แค่นี้ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงปรับเบาะไปข้างหน้านะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวนั้นสวมลงมานะครับ สวมลงมาอย่างนี้เลย ครับหมุนตัวนี้ออกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก่อนที่อันนั้นก็หมุนเนี่ยแกนออกมานะครับ เพื่อที่จะให้มุมนี้จะสะดวกนะครับแล้วก็สวม นะ ทำคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็นะฮะสวมมาอย่างนี้นะครับ สำคัญคือช่องเจาะและตรงนี้ก็เป็นตัวเกาะยึดนะฮะนี่ เดี๋ยวจะลงตัวพอดีนะครับ นี่ครับ พอเราออกแบบมาเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นตรงนี้ก็จะเป็นรูเว้าหลบไว้พอดีหมดทุกสัดส่วนนะครับใส่ลงไปล็อก นี่ นะครับ นี่ฮะที่เราออกแบบไว้เห็นไหมฮะทำไมเราไม่ใส่เลยหัวแล้วก็จะติดอ่ะแล้วก็โอเคหมุนหัวออกก่อน นะฮะแล้วก็จัดให้มันเข้าระเบียบ นะเพื่อจะให้ลงมุมไปลงพอดีพอดีกันนะครับอย่างนี้ นี่ครับ ผมใช้เวลาเพราะผมทำใส่กันไม่นานนะครับแต่ถ้าท่านใส่เองนี่ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะฮะนี่พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วดึงออกมาอย่างนี้นะครับดึงมานะไล่สองฝั่งซ้ายขวานี่นะครับค่อยๆไล่ออกมานะครับทุกอย่างมันจะลงมาประจบกันพอดีหมดนะครับในการออกแบบนะฮะ เห็นไหมครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับดึงไล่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 นะฮะไล่ออกมานะค่อยๆนะครับดึงออกมา ทุกอย่างมันจะลงดูตามแนวนะครับ ทุกส่วนว่าเราออกแบบตรงช่องนี้มุมนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับนี่ นะฮะค่อยๆไล่ไปนะครับเพื่อจะให้ลงล็อกนะฮะ ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะแล้วดึงมาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราปิดตัวบนตัวล่างนะครับนี่อย่างนี้ลงมาปึ๊บนะทุกอย่างนะครับค่อยๆบีบลงมา ซ้ายขวานะฮะอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตีนตุ๊กแกตัวข้างก็ประกบด้วยกันนี่ซ้ายกับขวา แล้วก็ช่องโน้นก็จะอยู่ตำแหน่งที่ ตรงกับตำแหน่งถูกต้องนะครับนี่อันนี้เสร็จแล้ว นะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการเจาะข้างบนเข็มขัดได้ไม่ใช่ครับเจาะไอ หัวหมอนนี่
ฉันออกกันไกลไหม
นะครับ นี่ก็พับออกมาฟึบนะแล้วเดี๋ยวเราก็เจาะหัวหมอนเนี่ย นะหัวหมอนนะครับ นี่ก็เจาะหัวหมอนเหมือนเดิมฝั่งนี้เราก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเราก็ เจาะหัวหมอนอย่างที่เจาะเดียวกับข้างหน้าแล้วก็ตัวหลังนี่เอาตัวนี้มาใส่นะครับตรงช่องที่ออกแบบไว้เนี่ยปั๊บหมุน เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เนี่ยค่อยๆเจาะอย่างนี้ นะครับ หัวหมอนก็มีทั้งหมด3 ใบนะครับ3ใบ นะครับ3ใบ นะฮะหัวก้านนี้นะฮะก็ใส่ลงไปก็หมุนกลับไปอย่างเดิมตัวนี้ก็ทำหน้าที่ดึงเบาะนะฮะ นะครับดึงเบาะ นี่ก็ทยอยเจาะสำคัญคือไม่ต้องเจาะใหญ่นะครับพอเจาะปุ๊บก็ใส่นี่ลงไปกดลงไป อันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สามนะครับนี่ อันที่สามนะครับ นี่นะฮะไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ หัวหมอนหน้านะครับ ใส่หัวหมอนหลังใส่หัวหมอนหน้านะครับฝั่งด้านคนขับอีกอันนึงนี่เสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวก็จะเสร็จสวยงามนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับฝั่งนี้เราใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวฝั่งโน้นเราก็จะไปใส่นะฮะเมื่อกี้อันโน้นน้องก็ใส่ไว้รอแล้วนะครับ หัวหมอนพอใส่หัวหมอนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวนั่งนะครับ นะ หัวหมอน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ตัวนั่งนะครับ เห็นไหมฮะ นะเราทำงาน2คนนะครับใช้เวลาก็อยู่ประมาณสัก15 นาที20 นาทีแต่ท่านใส่เองเนี่ยนะครับก็ต้องเผื่อเวลานิดหนึ่งเพราะว่า เหมือนอย่างเราใส่ทุกวันนะครับเราเจอรถเนี่ยนะฮะส่วนอาชีพเราเนี่ยนะครับแต่ถ้าท่านเองเป็นเจ้าของรถเนี่ยค่อยๆทำนะครับสำคัญที่สุดคือต้องใจเย็น นะฮะ นะครับเพราะว่าถ้างานเราใจร้อนมันก็ได้งานออกไม่สวยการติดตั้งหุ้มเบาะเนี่ยนะฮะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับคนติดด้วยนะครับนะแต่บางคนถ้าออกแบบมาไปใส่ปุ๊บไม่เข้ารูปมันก็ย้วยไปย้วยมาแต่ถ้างานเข้ารูปเนี่ยจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ตัว นั่งนะครับใส่ตัวนั่งก็อย่างนี้ นะหลังจากที่เราใส่ตัวนี้เราผูกยางยืดข้างหลังอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่นะฮะ เห็นไหมครับงานก็จะเข้า curve รูนี้ก็เป็นช่องเข็มขัดนิรภัยนะครับนี่ครับใส่ลงไป นะใส่กันนี้ปุ๊บเราก็ต้องใส่เข็มขัดก่อนนะครับนี่เอาเข็มขัดเนี่ยเข้าไปในร่องก่อนนะครับร่องเนี่ยนะฮะเห็นไหมยัดไปตรงนี้ นะยัดเข็มขัดไปก่อนนะครับทั้งสองข้าง นะครับ สำคัญคือช่องเข็มขัดตรงนี้แหละครับเพราะว่ามันจะฟิตนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยไปล็อกไว้ก่อนเพื่อที่จะดึงนะครับเข็มขัด นี่ครับ เอาเข็มขัดมานะครับนี่เข็มขัดที่เราทำตอนแรกเนี่ยนะครับ เอามาเพื่อที่จะไปล็อกกับตัวนี้ นะเพื่อที่จะให้ได้ดึงก่อน นะครับ แล้วเราจะดึงง่ายแล้วพอเข็มขัดออกมาเนี่ยนะครับดึงออกมาปุ๊บ ตัวโน้นก็เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกัน นะฮะ ดึงนะครับตัวนี้ก็ใช้เข็มขัดเนี่ยดึงไว้ นะครับ งานก็จะทำง่ายขึ้นนะครับ เข็มขัดเนี่ย เห็นไหมฮะดึงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทำไมเราดึงไว้เพราะว่าจะได้เข็มขัดได้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเพราะว่าช่องนั้นนะมันจะเล็กนะครับมันจะฟิตนิดนึงเราก็ดึงเข็มขัดไว้นะครับดึงเข็มขัดเสร็จแล้วก่อนที่เราจะกดนะครับถ้ากดไม่ดีเนี่ยกิ๊บก็จะหักแต่เดี๋ยวผมอธิบายฟังก่อนนะครับว่ามันจะตรงยังไงก็คือตรงนั้นนะเห็นไหมฮะช่องพอตัวนี้ลงไปปุ๊บเอามือจับดูก่อนว่าไอ้แกนตัวนี้อยู่ตรงพอดีกันไหมค่อยๆลงไปนะแกนตัวที่ผมบอกตอนแรกพอได้ปุ๊บกดลงเลยป๊อกเนี่ยมัดเสร็จแล้ว นะครับนะปลดเข็มขัดนิรภัยทุกอย่างอยู่หมดแล้วเนี่ยนะตอนนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับถ้าตรงนี้ใส่ผิดล็อกนะฮะตัวนี้ก็จะ กิ๊บก็จะเสียได้นะครับผมแนะนำว่าตอนที่เรากดล็อกลงไปเอามือลองจับไปดูก่อนกับแกนกับตัวเดือยข้างล่างให้มันตรงกันพอทุกอย่างตรงกันก็จะจบ นะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วก็ ง่ายๆเห็นไหมฮะนี่ ข้างหลังเสร็จแล้วข้างหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ นี่คือหุ้มเบาะงานตัวสวมของทางร้านเราคาร์ไบโปรดักส์นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะร้านเราอยู่ที่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับนี่นะฮะเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับบริการเกือบทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรถญี่ปุ่นทั่วไปรถเก๋งกระบะแคปเรามีหมดนะครับเราเป็นผู้ผลิตปูพื้นด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 นะครับ 0917099960 หรือมีทาง LINE แอดนะครับ มีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ @car99 เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ